ทุกคน ทางเดินของชีวิตทุกคนอาจจะแตกต่าง แม้ในวันที่ท้อ แค่หยิบยื่นกำลังใจให้กัน คิดว่า เป็นการทำให้มีพลังในชีวิตในการก้าวเดินต่อไป พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่า สรรพสิ่งไม่แน่นอน ละนิวรณ์ ละนิวรณ์ก็คือละสิ่งที่มาขวางกั้นจิตใจ ไม่ให้ไปพบไปเจอที่เป็นบุญเป็นกุศล ดังนั้น จงก้าวย่างด้วยสิ่งที่เป็นกำลังใจให้ดีที่สุดก็คือ ตัวเราเอง การทำตัวเรา ไม่ได้ให้ใครมาหวังดี แต่เพื่อตัวเราสบายใจ ดังนั้นแล้ว จงอยู่ด้วยความไม่ประมาทด้วย ตั้งสติด้วยความไม่ประมาท ไม่ประมาทในวัย ในชีวิตด้วย และก็การคบเพื่อน เพื่อนที่ดีคือบัณฑิต เพื่อนปอกลอก เพื่อนเทียม ฉะนั้นแล้วการคบจะนำไปสู่ลูกที่ดี เรียกว่าอภิชาตบุตร จะหนุนนำชีวิตให้เจอแต่สิ่งที่ดีๆ ถ้าเราทำดีไม่ได้เท่าไร แล้วก็จงอย่าประมาท ให้ตั้งอยู่ในศีล เรียกว่าอนุชาตบุตร จึงน้อยกว่า ต่ำกว่าบิดามารดา ในการครองชีพ ในการเป็นอยู่ ถ้าแล้วไซร้ ถ้าเกิดมาคบเพื่อนไม่ดี พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าเป็นอวชาตบุตร อวะคือต่ำ ตม หมกมุ่น พวกที่เห็นกงจักรเป็นดอกบัวทั้งหลายทั้งสิ้นอย่างนี้ ด้วยประการฉะนี้แล รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม ได้ยินแล้วให้ทุกข์ ไม่ใช่ให้ทุกข์ใจทรมาน ได้ยินแล้วสาธุการด้วยกันเทอญ สาธุ เป็นกำลังใจให้เด้อ